ให้อาจารย์นะครับได้พูดกับน้องๆสำหรับคนที่เขามีฝันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนอาจารย์เอง หรือประชาชนทั่วไปนะครับ ที่ดูรายการอยู่เด็กๆที่มีฝัน แต่ไม่กล้าที่จะทำนู่นทำนี่ เพราะว่าเขาอาจจะมีความกลัวลึกๆในใจว่าแหมทำแล้วมันอาจจะไม่สำเร็จ หรือมันอาจจะล้มเหลว คราวนี้อยากให้อาจารย์ช่วยพูดสร้างแรงบันดาลใจให้หน่อยได้ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับผมมีอยู่สองเรื่องนะเรื่องความฝันเนี่ยอยากจะให้ทุกคนตั้งความฝันให้สูงแล้วก็ท้าทายความฝันนะครับผมคิดว่าเราทำไม่สำเร็จก็ไม่ใช่ความล้มเหลวนะครับผมไม่เคยคิดว่าจะต้องทำฝันให้สำเร็จมันคือความฝันแต่ถ้าเราได้ 100% เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากแต่ถ้าได้ 20-30% จากความฝันก็ไม่ใช่ความล้มเหลวนะเป็นความภาคภูมิใจที่เราจะต้องช่วยกันทำนะ แล้วก็ต้องคิดให้ไกลผมคิดว่าความล้มเหลวยิ่งเห็นความล้มเหลว ก็ยิ่งน่าตื่นเต้นเพราะความล้มเหลวจะทำให้เกิดความสำเร็จในอนาคตเราจะไม่พลาดอีกแล้วแล้วก็จะทำให้เกิดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั้นก็คือฝากไว้เรื่องที่หนึ่งส่วนเรื่องที่สองนะครับในการทำงานที่อยากจะฝากพวกเราไว้ว่าก็อยากจะให้หนึ่ง ผมเองใช้หลักการที่เรียนจากคณะวนศาสตร์ก็คือใช้หลักความเป็นคนธรรมดานะไม่ค่อย มีลาภยศอะไรมากมายก็ทำตัวติดดินธรรมดาที่จะคบกันทุกคนได้นะแล้วก็อาศัยหลักการที่จะอาศัยอิงธรรมชาติเมื่อกี้ได้กล่าวไปแล้วว่า อาศัยความสัมพันธ์กับธรรมชาติทำอะไรกับกลมกลืนกับธรรมชาติไม่ฝืนธรรมชาติและทั้งสองหลักทั้งธรรมดาและธรรมชาติผมก็มาใช้ในการบริหารงานคือหลักธรรมาภิบาลเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าเรามีธรรมาภิบาลนะทุกเรื่องนะตั้งแต่ความมีส่วนร่วมนะให้ทุกคนได้ร่วมกันทำงานนะใช้ความโปร่งใสนะผมจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการ ผิดระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆเราเคารพกฎเกณฑ์ซึ่งกันและกันแล้วก็เคารพกฎหมายต่างๆนะครับแล้วก็ต่อจนทำงานให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลมีความโปร่งใสผมว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เฉพาะสำหรับประเทศไม่ใช่เฉพาะสำหรับมหาวิทยาลัยตัวเองก็ต้องเป็นคนมีธรรมาภิบาลแม้แต่งานของเราเองก็ต้องมีธรรมาภิบาลจะทำให้เราทำงานสำเร็จแล้วก็มีความสุขกับการทำงานแล้วก็ทำงานกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพครับก็ฝากอยู่2เรื่องครับ